สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อ ช่วยคุณครูอำนวยความสะดวกในการเก็บข้อมูลของนักเรียน <coughs> โดยเฉพาะข้อมูล เพื่อกรอกเข้าไปในระบบ ทุน เพื่อขอรับทุนการศึกษานักเรียนยากจนนะครับ หรือที่ <coughs> เรียกว่าฟอร์ม แบบนร.01 นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยทางโรงเรียนจะต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 3 หน้า แล้วก็ เดินทางไปสัมภาษณ์นักเรียนนะครับ แล้วก็กรอก ซึ่งคุณครูต้องใช้เวลา ค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะรวบรวมข้อมูล แล้วก็ หลังจากได้ข้อมูลจากการ กรอก แล้วเนี่ยทางคุณครูก็จะต้องเอามาลงในระบบ ออนไลน์เพื่อเข้าไปในหน่วยงานที่ชื่อว่ากสศนะครับ ก็คือหน่วยงานที่ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับ หน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่พิจารณา ในเรื่องทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลนนะครับ ซึ่ง ก็จะเห็นว่ามันการใช้กระดาษนี่มันจะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ การเก็บข้อมูลก็ค่อนข้างลำบาก ผมก็เลยได้พัฒนา ฟอร์มโดยใช้ PDF นะครับ แล้วก็ให้ทางผู้ปกครองเนี่ยสามารถกรอก ล่วงหน้าได้นะครับ ก่อนที่ครูจะไปเยี่ยมนักเรียนที่บ้านนะครับ ซึ่ง ในขั้นตอนเนี่ยผมจะจำลองกรณีของป.6/4 นะครับ ซึ่ง ไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเก็บไว้ที่ Google Drive หมดทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะส่งลิงก์ ให้แต่นักเรียนแต่ละคนนะครับ ให้ผู้ปกครองนักเรียนแต่ละคนผ่านระบบไลน์ โดยเป็น inbox ส่วนตัวนะ เพราะว่าข้อมูล ของระบบนี้เนี่ยถือเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ จะไม่แชร์ในไลน์กลุ่มใหญ่นะครับ โดยจะแชร์ ชื่อไฟล์จะขึ้นต้นด้วย เลขที่นักเรียนอย่างกรณีนี้ผมจำลองเลขที่ 45 6/4 มีไม่ถึง 45 คนนะแต่ว่าผมจำลอง ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างครับผม เมื่อนักเรียนได้ลิงก์หรือว่าผู้ปกครองได้ลิงก์ก็จะเปิดลิงก์เข้าไปนะครับ <coughs> ทันทีที่เปิดลิงก์เนี่ยมันจะเข้ามา หน้าตานี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่องว่าง นะครับที่มีอยู่ก็คือพร้อมที่จะให้ทางผู้ปกครอง ได้กรอกครับ แค่คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่ สามารถกรอกได้นะครับ ชื่อนักเรียนนะครับ ผมก็จำลองก่อนนะครับ ชื่อเด็กชายทดสอบ สกุลระบบ ถ้ามันดูไม่ชัดก็ซูมได้นะครับ ชั้นป.6/4 เลขที่บัตรประชาชนนะครับ13 หลัก 10 11 12 13นะครับ พ่อแม่อยู่ด้วยกัน ผู้ปกครองนะครับนาย ยกตัวอย่างอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เป็นคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับรวมทั้งอันนี้อย่างกรณีผมมีพ่อแม่ลูกและพี่ชายน้องชาย นะครับก็รวมพ่อแม่ ผมพี่ชายน้องชายก็จะมี5คนยกตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นในกรณีนี้เราก็จะลงรายชื่อแต่ละคนครับเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ ตัวเราเอง พี่ชายน้องชายนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดค่าใช้จ่าย รายรับรายจ่ายนะครับอันนี้ก็สามารถลงไปได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ว่า ข้อ4นี้ไม่ต้องลงนะครับเพราะว่าข้อ4เป็นกรณีของ สถานศึกษาที่เป็นมูลนิธินะครับหรือว่าสถานสงเคราะห์นะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับ เราก็ขยับมาที่ข้อ5นะครับระยะเวลาเดินทาง ระยะทางใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ ผมจะยังไม่กรอกตรงนี้นะครับเพราะว่าถือว่า ส่วนรูปภาพนะครับ จริงๆถ้าในระบบ ถ้าทำกับระบบโน้ตบุ๊กหรือ PC สามารถเพิ่มรูปภาพไปได้แต่ถ้าทำกับมือถือเพิ่มไม่ได้ไอ้ตัวนี้เดี๋ยว หลังจากที่ทางผู้ปกครองกรอกแล้วก็คลิก save มาเนี่ย ทางคุณครูจะใช้อีกวิธีหนึ่งในการรวบรวมรูปภาพนะครับแล้วคุณครูจะเอารูปภาพ เพิ่มเข้าไปให้นะครับ ผ่านทางโน้ตบุ๊กนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็มาจบที่ลงชื่อนักเรียนนะครับ อันนี้เราต้องลงนะครับ แล้วก็ลงชื่อผู้ปกครองนะครับ ส่วนที่ 10 เนี่ยก็ ไม่ต้องครับ วางไว้เฉยๆนะครับ ตัวนั้นมา นี่ประเด็นคือว่าพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าที่เราก็คือแค่คลิก save นะครับ save เนี่ยมันจะวิ่งตัวที่เรา save ไว้เนี่ยก็จะวิ่งมาหาคุณครูโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งคุณครูก็ จะสามารถ <coughs> นำข้อมูลนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างครับว่า สิ่งที่ ข้อมูลเนี่ยจะมาอยู่ที่ Google Drive นะครับของทาง คุณครูนะครับ ความในแง่จนก็จะมี ที่รวมของ นักเรียน ทุกๆคนครับอยู่ในนี้ครับผม อย่างล่าสุดก็คือเลขที่ 45 ใช่ไหมครับ ก็คือ มานี่เป็นตัวอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็น น่าจะมีประโยชน์นะครับกับทางคุณครู เพื่อลด การใช้กระดาษด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความรวดเร็วในการรวบรวมข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องโรงเรียนขนาดใหญ่ ที่มีนักเรียนต่อห้องมากกว่า 30 คนนะครับ ถึง 40 คนนะครับ ก็จะช่วยลดเวลาได้เยอะ อันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ผมจะมีคลิปที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ มานำเสนอต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ